คลิปนี้เสนอตอน ไปดูน้ำเขื่อน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนที่สาม หมายตกปลาภูเขาวง แก่งศิลา โนนสวรรค์ ภูคำเบ้า วันศุกร์ที่ สิบ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามแผนที่นะครับ วิ่งจากข้างล่างขึ้นข้างบน ข้างบนนะครับ หมายเลขหนึ่งก็บ้านภูเขาวง หมายเลขสองบ้านแก่งศิลา ลำดับที่สามบ้านโนนสวรรค์ แล้วก็ลำดับที่สี่บ้านภูคำเบ้าครับ
เลยอุทยานแห่งชาติน้ำพองมาหน่อยหนึ่ง ก็จะเจอบริเวณโล่งๆครับ เออ นี่ ทางนี้ไปเขื่อนอุบลรัตน์ ทางนี้ไป อุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับน้องเรือ ตรงนี้เป็นพื้นที่ เขาถมดินไว้อะนะ มีมอเตอร์ไซค์ด้วย อ่า แล้วก็มีทางลงไปด้วยนี่แหละเนี่ย ผมเข้าใจว่าจะเป็นหมายตกปลานะเนี่ย ผมมาดูหมายตกปลาไว้ด้วยพอดีเลย เดี๋ยวลองไปดูหน่อย <laughs> มอเตอร์ไซค์เยอะเลย ตะลึงตะลึงตึงชิง อ๋อ ลก อึ๊บ มีทางเดินอยู่ครับมีทางเดิน แต่ว่าเขาเอาปูนซีเมนต์มาเทไว้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ มันก็แข็งอยู่นะเนี่ยดูพื้นนะครับ เหมือนเอา ปูนซีเมนต์มาเนี่ย แต่ว่ามันไหลลงมาจากนู่นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ถามว่าฮัลโหลมีคนอยู่ไหม ผมมาดีนะครับ มาหาหมายตกปลา <laughs> อืมมีขยะด้วย โอ้นู่นไงตกปลากัน ได้บ่ เออได้หมายตกปลา ปลา อือหือ โอ้ ระดับเซียนนั่นดวงเบิ้งเครื่องมือเราระดับเซียนแล้วนะ พอละสี่หลังหกหลัง มีเก้าอี้ห้องเต้ด้วย โอ้โห อันนี้สี่หลัง สี่คัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้นี่แปดคัน หรืออันนี้อีกสี่ ปาดต้น ต้นนี้มา ต้นอยู่ขั้นเดือดตัดต่อ ใหญ่เขาอ่ะ
ลองลองดึงมาเบิ่งไฟถึงเขาเพราะว่า แม่เกี้ยงคือกันแม่นหลอกให้ปลาน้อยรอมัน
อ๋อ
รอในตะกร้อกันเกี้ยงมัน
ยังปะ
เอาเบิ่งน้ำ
ก็ แจ้งมายังแฟนคลับผมได้หมายตกปลาหนึ่งหมายแล้ว <laughs> มันจะมาตกด้วย ก็พยายามนำลงมันจะพุ่นลงวะ
ครับเวลาเลยลงใหม่ลงไป
น้ำลงไหลอยู่ครับผมแต่ว่าช่วงนี้โอ้
อ๋อ มันเห็นน้ำเคลื่อนขึ้นกันแล้วว่าเบิ่งว่ามันระดับไหน
น้ำไหล
อ๋อครับ
ปลาก็บ่กินหรอก เงียบ
ปลาก็บ่กิน
มันเขาแท้ๆสบายดึงว่าแล้วปาก
อ่า ท่วมเลย ต้นต้นมะขามเนี่ยท่วมต้นเลยนะ
ก็
เกือบมิดแล้ว
ขึ้นเรื่อยๆระดับเก่าบ้างอยู่คน จะไม่ขึ้นประมาณนี้
โอ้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  ผมว่าของเก่าเราเป็นวงวงพาดเบ็ด
แม่นครับก้อนก้อนก้อนอยู่ห่างครับ
หลัง
ท่วม ท่วมวงพาดเบ็ดเลย อ๋อ อ๋อ มันบ่ติดต่อติดหยังบ่ครับ
ติดครับติดตั้งแต่ผมประกาศลงไหล
คันติดเฮ็ดจังไดเฮ็ดน่ะ
คันลงซีนี่ติดครับช่องซี
ลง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 ไปปลดเนี่ย
บอครับเอาขาดเลยครับ
ดึงขาดเลย
ครับลงไปแป๊บเดียวโอ้หลายเมตรครับนี่
อืม เอาว่า
ระยะเลยต้นไม้ไปนี่บ่ขาดสิบกว่าเมตรครับนั่น น้ำลมนะต้องหินบ่เนี่ยผม
ก็ว่ามันสิไปทางนั้นเอ้ย อ้าวได้ มองตกปลาแล้ว เขาเจ้าถมดินไว้เนี่ยถมให้เขามาตกปลาวะ
ไอ้แต่ก่อนมันพวกกรมทางหลวงแหละมันมาอยู่ มันได้ดันออก ดันออกก็พอดีเลย หมอเจาะตกป่าจอดรถจอดหยังสบายครับ
อ่า
แล้วคนแถวนี้ก็พอไปพอแค่ที่ยังรถเฮาดอกดีอยู่ รถมาจอดบ่ต้องไปคิดน้ำรถ บ่เคยมีของเสียของหายรถหายดี นี่งาน บ่ของ
ทางนี้มันหกเนาะ
ครับผมถ้าลงไปนี่โอ้เรียนได้หลายร้อยพันครับ
มันก็จะได้เวิ้งทางเนี่ย
ก็ให้บิดปลานี่ลงไป
ฝั่งนี้มันรก ถ้าเป็นตอนนี้เนาะ ถ้าเป็นตอนอื่นมันคงจะไม่รกอ่ะ เพราะน้ำน้ำมันลงไปข้างล่างนู่น อ่า อ่าได้หมายตกปลาแล้ว อ่าแฟนคลับอยากมาตกปลาก็มาแวะนะครับ ตอนนี้มีลานจอดรถให้ด้วย ตอนที่ลงมานั่นแหละลานจอดรถ <laughs> แต่ทางนี้ถ้ากางเต็นท์คงจะลำบากอยู่นะ โอ้ โอ้ย อ๋อมีป๋องเบียร์ด้วย แต่ตอนนี้มันรกอะ รกมากเลย แต่ถ้ามาต้องมาตอนที่น้ำเขื่อนลงนะครับ ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกเนี้ยน้ำในเขื่อนหกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยมันก็พอที่จะ มันจะลงไปอยู่ใกล้ๆนู่นแหละ สำหรับน้ำลดเนี่ยตลิ่งมันก็ลด ตลิ่งก็อยู่ไกล อ่า อ้าวกลับทางเก่า ฮะคนอยู่ที่ไหนขยะอยู่ที่นั่นครับ <laughs> เอาล่ะ ก็ได้หมายตกบ้านหนึ่งหมายละ แต่ กางเต็นท์ก็มันก็กางได้อยู่นะเขาก็ไม่ได้ห้ามกางนะ มาแวะดูหมายตกปลาครับ เปิด ก็เปิดช่องทางจราจรให้มา จอดตกปลาเดี๋ยวลงไปดูซะหน่อย โอ้ โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยมา หยุด อ๋อ โอ้ฟัน ปลาท้องขาว โอ้ เซียนปลาเซียนเบ็ด เบ็ดที่ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยหลายตัว อืม ปึ้งโอ้ไปไกลเลย โอ้มันทำหมายตกปลาด้วยนี่เนาะ เดี๋ยวเสียมาแวะตกน้ำ มา หาเบิ้งหมายพอดีเลย
ซื้อซ่องใดครับป๋าจะไปติดตาม เฮ็ดลง เฟซบุ๊ก หรือ YouTube ครับ
โอ้ หกคัน อ๋อแปดคันนู่นแหละ
ลงชื่อช่องอะไรป๋า
โอ้มีทางนี้ด้วย ดีมากเลย
มีช่องทางการติดตามไหมครับ
ดื่มน้ำโคกด้วยอ๋อเซียนเบ็ดดื่มน้ำโคกไหมครับเนี่ย
ป๋ามีช่องทางการติดตามไหมลงไหนผมจะไปกดติดตาม
ไหน
ช่อง มีชื่อช่องอะไรครับ
ของผมเหรอ
ใช่ผม
เที่ยวเที่ยวสูงวัยไปตามฝัน
YouTube หรือ Facebook ครับ
<laughs>
เดี๋ยวผมจะไปติดตาม กูคุยกับใครวะเนี่ย เที่ยวสูงวัยไปตามฝัน
มีคนเบิ่ง มือนึงก็บ่เกินร้อยคนหรอก
YouTube หรือ Facebook ครับ
คลิปนึงก็บ่ถึงร้อยคนหรอก
บอลงลงลงทางไหน
นะฮะ
Facebook หรือ YouTube
อะไรใน YouTube
อ๋อ
ช่องเดียว ตอนหลังมาเลยมาหาตกปลา เนี่ยอยู่ แกงน้ำต้น บึงทงสร้างบึงหนองโคตรอ่ะ มาได้เลยคิดฮอดเขื่อนอุบลรัตน์เห็นเขาตกหลายเขาลงคลิปอ่ะ
อืม
เราจะป่าตัวยังไง
หน้ามันขึ้นหลาย
สูเอาคลิปไปลงมันจะตัวยังไงเด้อถ้าไปตกเขาได้ป่าทำตัวละขีดเนี่ย ว่ามันตัวกันร้องเนี่ยวะ
นี่นี่ก้อนหินนั่น นั่นนั่น
มันตกตกบ่เก่งคือเขา <laughs> มันได้ตัวละใส่โลใส่โลเครื่องคน ไปไปหาดู ที่ใหม่ต่อ โอ้เนี่ยเขาจอดช่องไว้เลยนะเนี่ย จอดช่องให้ลงมาตกปลา โอเค ตอนนี้ก็ลงมาที่ท้ายบ้าน ภูเขาวงครับ บ้านภูเขาวง เขื่อนอุบลรัตน์ น้ำท่วมถนนครับ อ่า ไม่มีสื่อไหนมาทำข่าวเลยครับเนี่ยโอ้โห ผมเนี่ยนะเดือดร้อนมากเลยไปก็ไม่ได้มาก็ไม่ได้เนี่ย ว่าจะขี่รถลงมาดู โอ้โห ครับไม่มีสื่อช่องไหนมาทำข่าวเลยครับมีผมเนี่ยมาทำเนี่ยเออ เอาน้ำน้ำจะเขื่อนอุบลรัตน์ท่วมถนนนะครับ <laughs> โดนค้อนตีหัวเอาซะละ โอ้แพ แพตอนนี้เข้าฝั่งครับ เข้าเองหรือโดนพัดก็ไม่รู้นะ เออเอาเนี่ย น้ำก็อยู่ใกล้ๆนี่เองเนี่ยแพหนึ่งคว่ำแล้วเนี่ย อ่า ภูเขาวงเนี่ยมัน ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นหินช้างสีนะครับ เออมันอยู่ตรงไหนหินช้างสีไม่เห็นเลย ส่องดูหน่อยสิ มันน่าจะเป็นอยู่แถวๆทางนู้นอ่ะ พอตอนมาแหละผมขึ้นไปหินช้างสีก่อน ภูวงมันจะเฉียงๆมาทางนี้ถนนบ้านศิลา น้ำขึ้นมาพอสมควรนะครับ แต่ตรงนี้ไม่ใช่หมายตกปลานะครับเนี่ยมันยังเป็นท้ายหมู่บ้านตรงไหนท่วม <laughs> ท่วมที่นามั้งเนี่ยแถวเนี้ย เออ โอเคโอเค แถวนี้ก็เป็น บ้านภูเขาวงนะครับ อีกซอยหนึ่ง <laughs> น้ำลงมาเยอะเลย อ่า เอาอันนั้นเป็นถนนใหญ่มานะครับ ตรงนั้นเป็นภูตะวันแคมปิ้งครับ ปีที่แล้วผมเคยมากางเต็นท์นอนอยู่ เห็นบอกว่าดู <laughs> นั่นไงป้าย ภูตะวัน เหลืออยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าอย่างนั้นยังกางเต็นท์ได้อยู่ กางเต็นท์ไปตกเบ็ดตกปลาได้เลยนะครับเนี่ย อ่า โอ้ <laughs> ท่วมเลยโอ้โห ตะลิงอยู่นู่นเลยนะเนี่ยเสาไฟฟ้าไปนะครับ อ๋อ ฝั่งทางนี้ก็เป็น Mountain Camping ครับท่วมเลยครับ โอ้เขาเต้นกันเลยนะชิงชิงโต๊ะชิงชิงโต๊ะติงชิง ผมหูติงผมมองไม่เห็น แต่ว่า Mountain Camping ท่วมท่วมจมเลยครับเหลือแต่อาคาร บริการนักท่องเที่ยว หินหินช้างสีจะอยู่ช่วงนี้แหละครับข้างบนนี่แหละ เออ ตรงนี้เป็นภูตะวันแคมปิ้งนั่นคืออาคารบริการนักท่องเที่ยว ยังเหลือพื้นที่อยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานเนี่ยผมดูทางเฟซบุ๊ก ส่วนตรงนี้ก็ท่วมเลยเห็นแต่ป้าย <laughs> โอ้ อันนี้ก็เป็น Mountain Camping เขาตั้งกล้องแล้วก็เต้นกันรำกันครับ ผมไปไม่ได้ น้ำท่วม ตกปลาได้ครับ มากางเต็นท์ตกปลาได้เลยแถวนี้ มีวัวเลย ภูตะวันแคมปิ้งจะเลี้ยงวัวด้วยนะ อันนี้ก็จะมีนางรำเต้นอยู่ที่ Mountain Camping เปิดเพลงเต้นเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านเขาวงอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นริมเขื่อนแคมปิ้ง โอ้มีแคมปิ้งหลายแคมปิ้งอยู่นะเนี่ย ดูครับ นู่น ร้านอาหารแต่ผมไม่ลงไปนะ ปลายนาแคมปิ้งก็มีคีรีวงแคมปิ้งก็มี แต่ผมจอดดูเนี่ย นะเมื่อกี้เห็นนี่ไงเห็นช้างสีเห็นหลังคาอยู่น่ะ <laughs> ผมมาจอดดูเห็นช้างสีครับ อยู่ตรงนี้นี่เองเนี่ย เห็นหลังคาอยู่มือตรงตรงมือผมเนี่ย นี่แหละคือหินช้างสี เขาอยู่ตรงนี้นี่เอง ฝั่งนี้ก็จะไปเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เห็นละเห็นเขื่อนเห็นหินช้างสีละ อ่า ก็เป็นเทือกเขาภูพานนะครับ ตรงนี้เป็นบ้านแก่งศิลานะครับ ขี่เลาะลงมาดูก็เจอนี่เลยครับ สำนักงานชลประทานที่หกโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำพื้นที่ขอบอ่างอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น เป็นเมืองการก่อสร้างโดยกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อันนี้เขาห้ามเข้าครับ อาคารสูบน้ำเขาอยู่ตรงนู้น ไม่แน่ใจว่าเขาสูบไปให้ใครใช้นะ <laughs> อันนี้คงจะเป็นอาคารสำนักงานครับอย่างสวยเลย เข้าใจว่าเพิ่งจะสร้างเสร็จหมาดๆ น้ำขึ้นสูงครับมาดูน้ำกัน ก็ดูได้ก็ฝั่งนี้ อ๋อ ก็อยู่ตรงนี้นี่เองอ้าวฝั่งนี้น้ำท่วม ไปได้ไหมเนี่ย ไปได้อยู่นะ เออไปได้อยู่ ชักจะหิวข้าวละ ห้าโมงครึ่งละ ต้องไปกินข้าวที่คุณหน่อยเขื่อนอุบลรัตน์นั่นแหละ ไป มาหาเดี๋ยว งวดนี้ผ่านไปก่อน งวดนี้ผ่านมาก่อนครับท่านผู้ชมเดี๋ยวงวดหน้าผมจะมาใหม่ มาถามว่าที่ไหนมีที่ว่างเปล่ามั่ง <laughs> มาเช่าอยู่สักหน่อยนะ อ่าวิวสวยอ่ะตกปลาได้ด้วยนะอ่าไม่ต้องออกมากางเต็นท์เลย อ่าหาบ้านอยู่ที่นี่เลย ตอนนี้ก็มาถึงท้ายบ้านโนนสวรรค์นะครับ บ้านโนนสวรรค์ อันนี้เป็นคอกวัวนะครับขี้วัวเต็มคอกอยู่เลยลงมาเป็นน้ำครับ อ๋อมีเซียน มีเซียนเบ็ดมาตกปลาด้วยครับ <laughs> เซียนเบ็ดตกปลาได้หลายบ่ อ๋อ อ๋อฝั่งโน้นเล่นน้ำ อ๋อเรือหาปลา น้ำอยู่ใกล้ๆครับถึงท้ายบ้านเลย ลงไปเล่นน้ำกันหาปลาด้วย เล่นน้ำด้วยหาปลาด้วย ตรงนี้เป็นทางเข้าบ้านโนนสวรรค์นะครับเมื่อกี้ที่เข้าไปถ่ายที่ท้ายบ้านนะครับ ตรงนี้เป็นร้านกาแฟสด <laughs> ต้องลงไปกินเอาขาแช่น้ำได้เลยครับ โอเค น้ำขึ้นมาสูงเลย ตอนนี้อยู่ท้ายบ้านภูคำเบ้านะครับ ใกล้ละใกล้ถึงเขื่อนอุบลรัตน์ละไปทางนี้อีกหกกิโลเมตร มามาดูน้ำสักหน่อย เขามาทำอะไรเนี่ย มีรถ ติดเครื่องอยู่นั่นเนี่ย อ๋อ มันเท่มาก <laughs> น้ำ นั่นหลังคาอะไรไม่รู้นั่นน่ะ เขาลงไปยกสะดุ้งอยู่ในน้ำเลย เห็นริบๆอยู่นู่น อืม อ้าวน้ำมันเอ่อขึ้นมาแล้วนะเนี่ย และดูน้ำดูท่า เขาก็ไปหาปลากันล่ะครับเที่ยวเนี้ย อันนั้นก็เรือ